คงจะให้อนุญาตดร.รศักดิ์ขยายความนิดหนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยเมื่อเช้า เมื่อเช้าเราพูดถึงลักษณะของวิจัยเชิงปริมาณใช่ไหมครับ กับวิจัยคุณภาพ ทั้งสองลักษณะอยากจะดิ่งลงไปถึงฐานราก ฐานรากที่สุด ในลักษณะของ approach นะใช้คำว่า approach เราจะใช้คำว่าแนวทางการเข้า เข้าถึงเข้าสู่ องค์ความรู้ในลักษณะของเรื่องแบบวิธีการวิจัย เชิงปริมาณกับเชิงคุณภาพใช่ไหมเมื่อเช้าได้แลกเปลี่ยนกันนิดหนึ่ง คงจะขยายความคำว่า induction induction approach กับ deduction approach นิดหนึ่งเพราะจึงนี้เป็นตรงกันนั้นเป็นฐานรากฐานรากที่สุดของการได้มาซึ่งระเบียบ วิธีการเทคนิควิธีที่ต่างกัน ต่างกันอยู่บ้างในทั้งสองแบบนี้เชิญเชิญเชิญ
อ่า
สุดท้าย induction กับ
ขอบ
deduction ซึ่งเป็นฐานราก
ขอบ ขอบพระคุณครับ เอ่อตรงนี้สำคัญ เมื่อเช้าผมพูดหลายคำแต่ว่าพวกเราไม่รู้จะจับ จะจับได้หรือเปล่า นะครับ ผมบอกว่า เวลาเราลงไปศึกษาเชิง ข้อมูลเชิงประจักษ์ในพื้นที่ให้ลืมทฤษฎีซะ ใช่ไหม
ลืมตัวแปร
ลืมลืมทฤษฎีซะ ถามว่าทำไมลืม นะอ่ะอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ เอ่อท่านอาจารย์ปัญญาได้กรุณาตั้งประเด็นเพื่อจะให้เราได้ กระจ่างชัดกัน งานในอดีต ถ้าพวกเราได้เรียนรู้เนี่ย งานในอดีตส่วนหนึ่งเนี่ย เขาจะเป็นการ หยิบ ทฤษฎีใหญ่ ซึ่งไอ้ทฤษฎีใหญ่เนี่ยกว่ามันจะได้ลงตัวเนี่ย ใช้เวลาสะสม ในทฤษฎีใหญ่ ก็ไปดูว่าสมมติสมมตินะครับ เรื่องอะไรนะภาวะผู้นำของ ของ
พยาบาล
นะนะพยาบาลหรือของนายกหรือของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันดีดูทฤษฎีใหญ่มันมีอะไรบ้าง ก็มี มีไอ้นี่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 มีอะไรไม่รู้องค์ประกอบใหญ่ๆ เสร็จแล้วสมมติว่าเนี่ยนะครับ เราก็เอาไอ้ที่มีเนี่ย คือ แตกย่อย มาจากทฤษฎีใหญ่ แล้วเอาไอ้เนี่ยมาสร้างเครื่องมือ แล้วก็ลงไปในพื้นที่ นะครับ จะไปศึกษาที่ไหน อันนี้ก็คือพื้นที่วิจัย เอาเครื่องมือนี้ไปวัด หลายๆพื้นที่ วัดเสร็จ ก็ เอา ข้อมูล ได้ข้อมูลมา เห็นไหมครับ ได้ข้อมูลมาก้อนใหญ่ๆ แล้วก็เอาข้อมูลนี้มาวิเคราะห์ วิเคราะห์ แล้วก็ตรวจสอบว่า ไอเนี่ย มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เขาบอกว่าผู้นำต้องซื่อสัตย์นะทฤษฎีใหญ่ ผู้นำอะไรนะพยาบาลผู้นำต้องซื่อสัตย์ แล้วก็ไปเก็บข้อมูลวิเคราะห์ว่าเฮ้ยแล้วพยาบาลตำรวจซื่อสัตย์หรือเปล่า นะเป็นไปตามอันนี้ไหม อย่างนี้ครับ ถ้าใช่ ก็แสดงว่าโอเคมีปัจจัยอะไรบ้าง อันนี้ก็คือลงในในพื้นที่ ดีดัก นะครับ เพราะฉะนั้นงานแบบนี้ตัวกรอบความคิดเชิงทฤษฎีจึงต้องแข็งแรงเข้มแข็งมาก ภาษาวิจัยเราเรียกว่า strong นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษา ทฤษฎีก่อน แล้วได้ความรู้ขึ้นมาว่าโอ้ ลพบุรีก็เป็นอย่างนี้ตำรวจก็เป็นอย่างนี้อะไรนะทหารก็เป็นอย่างนี้ สมมติอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ก็โอเคสรุป แต่ว่า อันนี้เป็นงานวิจัยเชิงปริมาณใช้ทฤษฎีเป็นหลัก deduction นะครับ แต่ว่าเมื่อเช้าผมพูดอยู่คำหนึ่งใช่ไหมครับ อีกคำหนึ่งก็คือว่า induction คือ ลงพื้นที่ไปเลย ไปเลย ไปห้วยชัน สมมติว่าห้วยชันเป็น the best practice ไป พักกระพันไปไหนต่อไหน สมมติอย่างนี้นะครับ ไปแล้วณเวลาไปเนี่ยก็มีกรอบไป มีกรอบนะไม่ใช่ไปแบบไม่มีกรอบนะครับ แต่กรอบหลวมๆไอ้นี่กรอบสตรอง กรอบสตรองมาก นะครับ ไปวัดตามกรอบเลย อะไรที่นอกเหนือจากกรอบไม่วัด ไม่เก็บข้อมูล นะครับแต่อันนี้กรอบหลวมๆแล้วก็ ไปศึกษา ที่นี่ เจอไอ้นี่ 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 ไอ้นี่ก็ไปศึกษาที่นี่ เจอไอ้นี่นะเจอ เอ หนึ่ง
แล้วอยู่ไหน
เอ สอง เอ สาม ไล่ไป ไอ้นี่ก็ไปเจออะไรบ้าง ไอ้นี่ก็ไปเจออะไรบ้าง
แล้วตอนนี้อยู่ไหน
ไอ้นี่ก็ไปเจออะไรบ้าง ตามกรอบหลวมๆ ถึงแม้ว่า ไม่มีในกรอบ แต่เจอเก็บด้วย เจอเก็บด้วย เก็บด้วย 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 แล้วก็ดูว่าโอ้ ไอ้นี่ ในใน ข้อมูลเชิงประจักษ์พบอะไร ข้อมูลเชิงประจักษ์พบอะไร ข้อมูลจากเอาอันนี้ มาสังเคราะห์เข้าด้วยกัน สังเคราะห์พวกเราเข้าใจเนาะ เล็ก รวมเป็นใหญ่ สังเคราะห์ขึ้นมา สังเคราะห์มาจนกระทั่ง เห็น ความอะไรล่ะ ทับซ้อน เห็นความแตกต่าง เห็นอะไร แล้วได้ข้อสรุปตัวหนึ่ง ได้ข้อสรุปตัวหนึ่ง ข้อสรุปนี้ นำไปสู่ การไปสร้างข้อสรุปใหญ่ในอนาคตหรือในครั้งนี้ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ มันจึงเรียก grounded theory ก็คือมาจากพื้นฐาน ถ้าหันกลับอย่างนี้ ใช่ไหมหันกลับอย่างนี้ มาจากพื้นฐานและค่อยๆสรุปขึ้นมาจนกระทั่งมาเจอ ถ้าถ้าเราดูเนี่ยนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะคือ รูปธรรม ข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ในพื้นที่ จากเนี้ยจะค่อยๆสรุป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 สังเคราะห์มาจนกระทั่งเป็น concept ไอ้ concept เนี่ยจะเป็นนามธรรมแล้ว ใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย มันจะคือทฤษฎี เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราดูเมื่อกี้ย้อนกลับไปกลับมา เห็นไหมถ้าเป็นแบบ deduction คือจากทฤษฎีใหญ่แล้วมาหาข้อเท็จจริงในพื้นที่เพื่อตอบกลับขึ้นเข้าไป แต่อันนี้ induction เห็นไหมครับ หาความรู้เล็กๆหาข้อมูล ที่เป็นข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ในพื้นที่แล้วสังเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็ดูความทับซ้อนดูความปรากฏดูต่อเนื่องดูความบ่อยในการปรากฏใช่ไม่ใช่เจอไม่เจอแล้วสุดท้ายโอ้อะไรใช่ก็สรุปเป็นเชิง concept อันนี้อันนี้อันนี้อย่างง่ายที่สุดนะครับ คราวนี้ของเราเนี่ย สมัยก่อนทำกันอย่างนี้ แล้วอยู่ช่วงหนึ่ง ก็มาพวกพวกที่คุณภาพจ๋าก็จะทำแบบนี้ แต่ของเราวันนี้เอาสองอย่างนี้มาผสมกัน ก็คือ อย่างที่ผมทำให้ดูของผมก็เหมือนกันก็คือไอ้นี่เป็นการศึกษาเชิงปริมาณเอากรอบให้แน่นแล้วลงไปเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างเป็นไปตามทฤษฎีหรือไม่ นะครับเป็นไม่เป็นไม่ว่ากัน ในขณะเดียวกันก็ลงพื้นที่ ไปศึกษาข้อมูลเชิงประจักษ์แล้วเจออะไรแล้วเอาสองตัวนี้มาชนกันเอาเอาไอ้ทั้งเชิงปริมาณและเชิงทฤษฎีเนี่ยเอ้ยเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพเนี่ยเอามาเชิงชนกัน แล้วก็ดูความสอดคล้องของอันนี้กับข้อค้นพบจาก เชิงปริมาณ ถ้าสอดคล้องกันอันนี้ก็สรุปเป็นผลการวิจัยได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแน่นแน่นทั้งในเชิงทฤษฎีบวกกับแน่นทั้งในเชิงรูปธรรม ข้อมูลจากพื้นที่ มันก็เลยเป็น ที่ท่านอาจารย์ปัญญาพยายามพูดถึงอยู่ตลอดก็คือ Mix Method ซึ่ง งานงานระยะหลังจะเป็นแบบนี้ครับ เพราะหนึ่งเชิงทฤษฎีเราก็ไม่ทิ้งเราก็ศึกษาทฤษฎีให้แน่น สองข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ ในพื้นที่เราก็รู้เราก็ชัด เราก็ศึกษาขึ้นมาแล้วเอาสองตัวนี้มายืนยันกันก็เป็น Mix Method เพราะฉะนั้น ของเราผมเข้าใจว่าทีมกรรมการบริหารเนี่ยตั้งใจอย่างนี้แล้วออกแบบ ไว้เลยว่าวันนี้เรียนเรื่องเชิงปริมาณก่อนนะเอาทฤษฎีให้แน่นนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ก่อนไปก่อนทำงานเราต้องศึกษาทฤษฎีอ่าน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 ใช่ไหมครับศึกษาความรู้เดิมให้แน่น ในขณะเดียวกันเดี๋ยวครั้งหน้า ครั้งหน้าเนี่ยเขาอาจจะมีกรอบทฤษฎีนิดหน่อยไอ้อะไรนะไอ้เชิงปริคุณภาพเนี่ยนะครับแต่เขาจะชวนเราลงนี่เลย ผมผมไม่รู้ว่าใครสอนนะครับแต่ว่าโดยหลักการเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่หนึ่ง ให้เราไป เรียนรู้ พื้นที่ หรือสเปซเนี่ย ตั้งแต่เล็ก ระดับกลางระดับใหญ่ จนกระทั่งเราเห็นไอ้พวกนี้ เห็นไอ้พวกนี้ นะ พอเห็นไอ้พวกนี้แล้ว ตรวจสอบข้อมูลอย่างไรยืนยันข้อมูลอย่างไร มันก็จะต้องมาเรียนกันเรื่องของการลงพื้นที่ การตั้งคำถาม การสรุปข้อมูล เอ้ย การเขียนข้อมูล สุดท้ายได้เห็นไอ้นี่ เห็นไอ้นี่ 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 นี่ แล้วเราจะสรุปข้อมูลอย่างไร จนกระทั่งสุดท้ายได้คำตอบเป็น concept เขาเรียกว่าเรา เราต้องลงไปศึกษา เอาง่ายๆ ไหนลองเขียนประวัติตัวเองให้ดูดิ สมมุติเลย เนี่ย งานวิจัยเชิงคุณภาพมันเริ่มตรงนี้ ไม่ต้อง ไม่ต้องมีกรอบอะไรบ้าง ไหนลองเขียนประวัติตัวเองดิ ตั้งคำถามแล้วถามด้วยว่าตัวเองเป็นใคร อ๋อ เฮ้ย เรา เรารู้ว่าลูกพ่อ เฮ้ย แล้วถามต่อด้วย แล้วพ่อเป็นใคร ใช่ไหม ลูกแม่ แล้วแม่เป็นใคร แม่เป็นใคร ลูกหลาน ลูกหลาน ลูกเต้าเหล่าใคร แม่ทำอาชีพอะไร เนี่ย อันที่สอง พวกเราจะทำงานในชุมชนใช่ไหม ลอง ลองดูซิว่าขนาดกลางแค่ไหน ลองดูซิ แล้วขนาดใหญ่ ลองชุมชนเราจะทำยังไง หาไปหามาจนกระทั่งสุดท้าย ฝึก ฝึกไปฝึกมาจนกระทั่งสุดท้าย เราสามารถจะเห็นประเด็น แล้วสามารถสรุปเชิง concept ได้ ก็ฝึกกันอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นผมถึงพูดวันก่อนจำได้ไหมครับ ถ้าเราสนใจเรื่องอะไร เอาเรื่องนั้นแหละ เรียน เราสนใจเรื่องหนี้สิน ไปไหนละโอเคเราสนใจเรื่องหนี้สิน หนี้สินครู หนี้สินชาวนา เราก็พุ่งไปเลยว่าหนี้สินคืออะไร ใช่ไหมฮะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อหนี้สินหรือสภาพหนี้สินมีอะไรบ้าง ก็ทำตารางของเราออกมา พอถึงเวลาไปเรียน อันนี้ก็ส่งอาจารย์กษัตริย์ พอถึงเวลาไปเรียนวิจัยเชิงคุณภาพ เราก็ไปทำรายงานหนี้สินชาวนาอีกอะ ใช่ไหมก็ลงไปในพื้นที่เนี่ย เพราะ เพราะเดี๋ยวมันจะต้องลงไปในพื้นที่อย่างเงี้ย ก็ไปหยิบตำบลใดตำบลหนึ่ง แล้วก็ศึกษาหนี้สินชาวนา ก็ได้งานส่งอาจารย์ แล้วก็ได้งานมาเขียนของเรา อย่างเงี้ย ก็ชัดขึ้นชัดขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ครับ คำว่า deduction ที่ท่านอาจารย์กรุณาบอกเมื่อครู่เห็นไหมครับ นี่คือทฤษฎีใหญ่ลงมาแล้วก็ไปเก็บข้อมูลในพื้นที่ แล้วก็เอามาพิสูจน์ทฤษฎี อันที่สอง induction เป็นแบบนี้นะเห็นทางเดินไหมครับ อ่ะ แต่ว่า ถ้าเขียนเชิง concept มันอาจจะมากกว่านี้แต่ว่าวันนี้ผมลองลองเสนออย่างเร็วๆสำหรับ deduction กับ induction แล้ววิธีการหาความรู้แบบนี้ มีประโยชน์ทั้งคู่นะครับ มีประโยชน์ทั้งคู่ ถ้าเราทำอะไรโดยไม่มีทฤษฎีไม่มีกรอบทฤษฎีเดี๋ยวเราก็หลุดในขณะเดียวกันเรายึดทฤษฎีมากเดี๋ยวเราก็แคบ นะครับ ความจริงใหญ่ไปหาความจริงเล็กความจริงเล็กไปหาความจริงใหญ่ ครับผมอาจารย์ครับผมลองลองเติมให้ตรงนี้ท่านอาจารย์หยิบเองเชิญครับ
ก็ชัดเจนนะครับ
พวกพวกเรามีอะไรจะถามก็คุยกันได้นะครับ โอเคนะ
ครับ
วันนี้ใครไม่มาเรียนบ้างเนี่ยเช็คชื่อหน่อย หลวงพ่อ
มีหลวงพ่อ
นะ
โสภาวันไม่มา
อาจารย์โสภาวานอาจารย์ที่เทคนิคใช่ไหมครับ
ครับโสภาวัน
คนไหนเอ่ยโสภาวานนี่นะ
ครับ
ใครมาอีก
อยากอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ สุริยะมาใช่ไหม
ค่ะ
วรพิษมากันดามาชุติกรมา วรรณอนงค์อ่าอยู่นู่นนะครับ
มามามา
ทางนี้ธนาวุฒิ
มาก็มา
มานะครับสราวุธ
มา
อ๋อพี่ตันนะสราวุธเนี่ยนะ จันฉาย
ขายมาครับเช้ามาเช้า
มาค่ะพี่ขออนุญาตไปงานศพ
อ่า
อ๋อ
เอ้ยเออนั่งอยู่อะ
พจนี อ๋อ วิรัต
ครับ
พรทิพย์
ไกล
มา
อยู่แถวเนี้ย
คนทิพย์มาทุกวัน
<laughs> พี่จัญญามาแล้วนะ
นภูมิ
ธนภูมิ
ทนายความ
ทนายความ
เฮ้ย
เอ้ยโจ้โจ้
ไม่ไม่ใช่เออไม่ใช่
อ่า
นภูมิมา
ครับ ปัณพัฒน์
มามาครับ
มา
ไปแล้วนะเมื่อกี้นะ
ค่ะ
เฉลิมพล
มาแป๊บ
มาค่ะ
มา
มานั่งตรงเนี้ย
เฉลิมพลตรงนี้ครับ
ๆมามาที่มาเช้า
เสียยอดแล้วเสียยอด
เนี่ยตรงนี้ครับ
อ๋อเสยยอดเหรอ
ค่ะ
เป็นเสจริงหรือเปล่า
เส
เ
เสจะไม่มี
ฮะ
เสียไป
ทอทงนะคะเสเพ
เ
เสเพ
เส
คน
เส
ครับ
เสมเสมเสมนะ ธกร อ๋อ สันติ
มา
อ๋อ นาตยา
มา
ครับผมอนิรุทธ
มา
ยุทธนา
ทนายมาทนาย
พี่ทนายนั่ง
อ๋อทนายนะครับ อ้าวขาดไปสองคนเองเหรอ
ครับคน
หนึ่งท่านโอเคครับหลวงพ่อไอ้ท่านเจ้าคุณเป็นไงบ้างอ่ะ
กำลังติดเน็ตที่บ้านอยู่ที่ที่วัด
ติดเลยครับติดติดแล้ว
อ้าวนี่นะ
ติดที่วัด
ติดเน็ตนะพูด
ติดเน็ต
เออติดติดเน็ต
นะ ติดเน็ตนะ เน็ต
เดี๋ยวฟังใช่
ไม่ใช่
ตั้งตั้งเน็ตตั้งเน็ตติดตั้ง
ติดตั้งติดตั้งพี่ พี่พูด
ตั้งเน็ตแล้วครับ
ติดเน็ต
ติดตั้งครับติดตั้ง
ซ้อม
เพื่อจะเรียนอันเนี้ยครับ ติดตั้ง ไม่ใช่ติดเฉยๆครับ
ได้ข่าวว่าหลายคนไปออกโน้ตบุ๊กใหม่ไปอีกแล้ว โอเคครับก็ก็อย่างนี้นะฮะอย่างอย่างที่ผมบอกและให้กำลังใจนะ ถึงแม้ว่า ความคาดหวัง ของพวกเราจะยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าที่ผมลองลองเอาของผมให้ดูเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำอย่างนั้น แต่ถ้าทำได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามันมันอาจจะ ลดทอนตรงไหนลงไปเดี๋ยวอันนี้ทางท่านอาจารย์ปัญญาจะจะจะเป็นคนดู หรือกรรมการเขาจะตัดสินใจว่ายังไงนะครับบางเรื่องมันอาจจะไม่ต้องถึงยาวขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ มันก็จะทดแทนกันยังไงก็แล้วแต่นะครับ ตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่ง แล้วอย่าถือว่าตัวนี้เป็นสรณะนะครับไม่ใช่หมายความว่าต้องทำอย่างนี้ทั้งหมดไม่ใช่นะ มันมีอีกหลายตัวอย่างนะครับมีอีกหลายแบบเพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านอาจารย์ปัญญาบอกเมื่อครู่นี้ว่าถ้าเจอของดีจะเก็บไว้ <laughs> จะเก็บไว้เป็นสะสม ของผมก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับผมกลับไปดู ไปดูมาถึงตอนนี้ ไอ้ตอนนั้นก็ข้อจำกัดเยอะแยะนะครับท่านอาจารย์นะเวลาเราทำเนี่ยจะรู้ว่ามันมีข้อจำกัดเยอะแยะต้องเร่งต้องรีบต้องอะไรเนี่ยนะต้องสอนให้ได้วันนั้นวันนี้วันนั้นดูเป็นตัวอย่าง มันอาจจะมีข้อบกพร่องเยอะก็ไม่เป็นไรครับ แต่หลังจากนั้นเราก็มาทำเพิ่มเราก็มาเติมในส่วนที่เราบกพร่อง เนาะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน มีโอกาสจบทุกคนครับมีโอกาสจบทุกคน นะจะจบช้าจบนานจบไง องค์ประกอบสามส่วนที่ท่านอาจารย์ปัญญาบอกเมื่อเช้านะครับอยู่ตรงนั้นครับอยู่ตรงนั้นแล้วที่สำคัญคือ ตัวเรานะตัวเราตัวเรา ผมเข้าใจว่านะ อาจารย์อาจารย์ของเราเนี่ย วันนี้นะเท่าที่ผมเห็นนะ พร้อม ผมเรียนจุฬาเนี่ยนะครับกว่าจะเจออาจารย์ไม่ได้เจอง่ายๆอย่างนี้เลยครับ เวลาโทรเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบนี้ใช่ไหม ต้องโทรไปที่บ้านแล้วต้องโทรเวลานี้ถ้าอาจารย์เข้าห้องพระแล้วก็จบกันนะครับ ไปนั่งคอยอาจารย์ที่ห้องพักบางทีนัดกันไม่ได้นั่งคอยที่ห้องพักไปหาท่านอาจารย์ที่บ้านไม่สะดวกอย่างนี้ครับผมเข้าใจว่าที่นี่ ท่านอาจารย์ปัญญาท่านอาจารย์วรพร หรือแม้แต่พวกผมเนี่ยพร้อมที่จะดูแลพวกเราเอามาสร้างไม่ได้เอามาฆ่าเพราะฉะนั้นถ้าพวกเรารุกเข้ามานะเขียนมามีอะไรเอามาดูนะจะได้ประโยชน์ อย่าปล่อยให้อาจารย์ลอยนวล นะครับ เพราะว่าเราทำงานด้วยกันแล้วครับเราทำงานด้วยกันแล้วตัดสินใจทำงานด้วยกัน นะช่วยกันดูแล เป้าหมายสูงสุดคือ พวกเราจบอย่างที่ตั้งใจ แล้วไปทำงานให้สังคมและสังคมได้ประโยชน์นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าพวกเราทุกคนตั้งใจจะทำ นะ วันที่ ยี่สิบสองเจอกันนะครับไปทุกคนโชคดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ใช่ครับ